สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้บอยบางปลาพระเครื่องมีพระมาให้ดูอีกแล้วครับ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญอะไรครับเพื่อนๆ หลวงปู่ทวดครับ ใต้ร่มเย็น ใต้ร่มเย็นมีด้วยกันหลายบล็อกนะครับ ถ้าเป็นหน้านี้นะครับเพื่อนๆเขาเรียกว่าหน้าเลื่อนครับ หน้าเลื่อน หน้าเลื่อนนะครับ เป็นชุดใต้ร่มเย็นปีสองหกครับ เพื่อนๆเห็นรัศมีพระไหมครับ ที่ปั๊มปึ้งแล้วเป็นรัศมีเสี้ยนกระจายออกไปนะครับ พระอย่างนี้จะเป็นพระดูง่ายสวยคมนะครับ ข้างหน้าครับจะเป็นหลวงปู่ทวดครับ หน้าเลื่อนที่เหมือนหน้าเลื่อนปีศูนย์เก้าปีหนึ่งหนึ่งเลยนะครับ สวยมากครับ ปั๊มแกะพิมพ์ออกมาโอ้โหชัดเจนคมมากนะครับ เพื่อนๆดูมิติพระครับ พระแท้ มิติพระครับ สวยคมทุกมิติครับ แต่ถ้าเป็นพระเก๊พระถอดพิมพ์นะครับ พระจะตื้นพระจะเบลอ รัศมีเสี้ยนที่ปั๊มจะไม่เกิดเลยนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ นี่ดูพี่เพื่อนๆเห็นรัศมีไหมครับ รัศมีที่สาดออกไปครับ มันบอกความเป็นพระแท้ได้ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่กำลังศึกษาพระเครื่อง หน้าตาอาจารย์ทิมนี่สวยคมมาก ดูตัวหนังสือครับ คมกริบชัดเจน พระเหรียญนะครับ สำคัญที่รูเจาะ เพื่อนๆดูรูเจาะครับ เล็กๆ ปิ้นๆ ครับเพื่อน เล็กๆ ปิ้นๆ หน้า เล็กๆ ปิ้นๆ เห็นไหมครับ รูเจาะ พอดีวันนี้ผมมีสองเหรียญนะครับ ผมเอามาเทียบให้ดูนะครับ นี่ครับ สองเหรียญสวยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ บล็อกเดียวกัน พิมพ์เดียวกัน ความคมชัดเป็นไงครับเพื่อนๆ เหมือนกันครับ สวยมาก นี่ เพื่อนๆเห็นเสี้ยนรัศมีไหมครับ ที่บอก เสี้ยนศาสตร์ พระแท้ต้องแบบนี้ครับเพื่อนๆ ต้องดูง่าย ต้องสบายใจในการดู ในการพิจารณา ในการจ่ายตังค์นะครับ มาดูรูเจาะกันครับ ไม่ใช่ครับ ขอบตัด ปึ๊บ ขอบตัด นี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ พระแท้ต้องดูง่ายแบบนี้ครับ ตัดหักครึ่ง เห็นไหมครับ ตัดหักครึ่ง บล็อกเดียวกันครับ เพื่อนๆดูครับ รอยตัดเหมือนกันเดี้ยนะฮะ ต้องแบบนี้ครับ มาดูอีกฝั่งครับ เห็นไหมครับ พระต้องดูง่ายแบบนี้ครับ ตัดหักครึ่ง ตัดหักครึ่ง นะครับ พระดูง่ายต้องแบบนี้ครับ ถ้าตัดสุดๆแล้วเป็นรอยคมๆแล้วก็พระเกแน่นอนครับ พระอันนี้อายุนะครับ สี่สิบ ปีนะฮะ บล็อกตัดก็จะเป็นบล็อกตัดในในยุคนั้นนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับบล็อกตัดปัจจุบันที่จะตัดสุดตัดคมเลยนะฮะ พี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปพระเครื่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ต้องการจะปล่อยเช่าหรือว่าจะเช่าเก็บไว้หาบูชานะครับ ทักบอกบอยบางปลาครับ ยินดีรับใช้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ